ให้ตัวเด็ดเลยมือสิออกเนี่ย
ครับ
เออ
มือสองนี่สิมีย้ำอีกเทื่อนึงอีก
เนี่ย ย่ำ
ย้ำไหม
ย่ำตัวนี้เลยบ่แทงบ่ต้องกลับ คืองวดให้ให้ก็เจ้าถือกัน
อืม
ก็จะแทงห้าพันเนี่ยถือสามแสนเนี่ย
ครับหมายหมายความว่าสิย้ำให้แบบว่า
บ่บ่แม่นให้เลขไปแล้วจังแทงตัวใดเนี่ยบ่ย่ำให้เขาเนี่ยจ้างแต่บ่จ้างแต่บ่ได้
ครับ นะครับพี่น้องเฮา
จ้างบ่ได้เนื้อเนื้อแม่นบอกคนเฮาน่ะผู้เฮ็ดนี่ต้องย่ำ
ครับเอาปู
ตัวเดียวบ่ต้องกลับล่างคือล่างรถ
มื้อนี้เขียนให้ลูกให้หลานเนี่ยตัวใดนี่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นมัสการครับ
อ่าๆเดี๋ยวนะ
โอ้ เอฟ ซี ให้ถามหาหลาย
รู้แต่ว่าเลขเขาคิดไว้แล้วเป๊ะอีหลีตรงกัน
ครับมาวังเว้นแล้วปูไปเจ็บกระดูกบ่
นะ
ก็เลยอันนี้รอจนค่ำเลยครับท่านผู้ชมอู้รอจนค่ำกลับมาอีกรอบสำหรับแนวทางของปูนะครับ ปู่ธุดงค์แห่งใหม่นะครับ
เดี๋ยวก็เฮ็ดค่อย
โอ
เดี๋ยวค่อยจะมีเหรียญ
้ ครับ
นี่นะมีอันนี้เหรียญของข่อยอันหน่อยอันใหญ่ก็ลูกกับแม่มัน
ครับ
ข่อยจะมี
จ้า
ของเจ้า
โอ้
นี่ก็ใส่พญาครุฑเด้เห็นบ่
ครับ
เห็นว่าที่วิโรจพญาอินทร์พญาพรหม
อืม
อีศูนย์คุณนาควะนี่คือนี่
ครับเหรียญหา
นี่อันนี้สยามเทวานี่เห็นบ่
โอ้เขาจับมึงได้บ่ครับ
ของของเราหาในสิบสองสตางค์นี่
โอ้เงิน
แต่ว่าข่อยว่าสิใส่เหรียญทองแดงแท่งนี่มันเป็นสตางค์นี่สิบสตางค์สิบสองสตางค์เข้าคู่
อันนี้เงินเงินเสี่ยวบ่คือเงินเสี่ยวเงินอัดนั่นบ่ครับเดี๋ยวขออนุญาตเด้อ
อันน้อยอันนี้
โอ
อันนี้ก็ใส่นาค
้ นี่ตัวนี้อันใหญ่
อืมอันนี้ อันนี้แม่มัน
อันนี้แม่
อันนี้
มันง่าต้องปิง
แต่ว่าโยมเขาให้มา
ครับ
ถ้าเงินห้างเนี่ยห้างหมูสีขาวๆนะครับว่าเงินห้างอันอันนี้ห้างห้างปิงเนี่ย
อัน อันอันนี้ หางทองปิง
เออ
อันนี้เงินอัด
เงินเงินเราหานี่ใช้ได้
เงินเสี่ยวเงินเสี่ยวเนี่ยเงินเสี่ยวบ่นี่หนึ่งเสี่ยวบ่คือหยังนี่โอ้สมัยรห้ารหกพุ่นเด้นี่
เออ เราหานี่ใช้ได้ผ่านเหรียญมาก็ซื้อมาทุกทุกรูปแบบก็เฮ็ดมาบ่ผ่าน
ครับ ผมมีเงินเสี่ยวอยู่เด้ครับปู่เงินเสี่ยวเหรียญใหญ่กว่านี้ซ้ำเหรียญห้านั่นน่ะแต่เป็นเสี่ยว
เออ
ครับ
ห้างดีละ
แต่เทวดาของผมเทวดากลับกลับด้านเทวดา
เออ
ครับ
เอามาลองมึงมันเข้าวัด
แต่บ่ได้เอามาอยู่บ้าน
ของไม่ เออของไม่คนเฮ็ดแล้วคนจะเก็บนี่ของโยมน่ะเขาให้มาเนี่ยมาเฮ็ดว่าที่ออกสองเจ็ดศูนย์น่ะถือ
อืม ครับงวดนี้เลยบ่ครับตัวนี้
นะ
ตัวนี้บ่ครับที่ออกสองเจ็ดศูนย์
นี่แหละนี่เด้นี่เด้ นี่เด้
โอ้อ่านะครับท่านผู้ชม
เขียน
เอฟ ซี ให้ตามหลายปูให้ตามฮอดมือแล้วปูได้ละไป
เออ เพราะว่าข่อยคิดไว้แล้วเลขหั่นนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวว่าก็ส่งลอตเตอรี่จากมึง
ครับได้ละติ
แล้วก็ส่งไปให้มึงอ่ะเด้
โอ้คือได้หลายเตะ
ข่อยสั่ง ข่อยเสียเมาเบิดให้แหละ
ให้แต่มีตัวนี้
เออ
อาด
ข่อยเมาข่อยมั่นใจตัวนี้มันออกสามตัว
ครับ คันตัดเดี๋ยวปูปูสิตัดจังใดคันปูสิตัดให้ลูกศิษย์ลูกหา
แต่คนมากนี่เตี้ยห
ครั่บ
วยเก้าเจ็ดเก้าแปดนี่
อืม
แต่ว่าตัวเด่นมันแล้วนี่นะข่อยว่าแต่ว่าอันอันนี้สบัดตัวตัวเด่นแล้วนี่เก้าเจ็ดนี่ขอให้รอด
ครับ เดี๋ยว ครับ อืมเดี๋ยวสิอันนี้กัน
เก้าเจ็ด
อันนี้เรียกเล่า
กับสามศูนย์น่ะ พอมันครบรอบข่อยเด้
ครับเดี๋ยวใส่ปูอันแปลให้ว่าเป็นตัวใดจังใด
นี่ นี่เดือนยังก่อนนี่
อันนี้เดือนกุมภา
เห็นบ่
สิออกนี่กุมภานี่มกราค่า
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่กุมภาใช่ละ
ก็มืดๆนี่ปูนอยู่พี่นี่หนึ่งหนึ่งกุมภา
พี่พี่แชร์
นี่หนึ่งกุมภาอยู่เทิงครับ
เนี่ยเนี่ยกุมภาเนี่ยมันมันมีอย่างอันนี้ อันนี้เลขอันอันนี้
อันนี้อันปฏิทิน
เออปฏิทิน
ครับมีโอ้ตัวใดแล้วก็มืดคำแห้งแล้วมีเก้ามีเจ็ดมีแปดเครื่องของปูตัวนี้
โอ้ เออ
อืม
ข่อยบ่สนดอกข่อยจะเรียกข่อยนี่ตัวเด่นของข่อยนี่ปีโอ้ข่อยบ่ได้เอาให้เอาให้
เอา เอา ปากกา
เจ้าเมืองน่ะ
นะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับว่าย้ำว่าเป็นแนวทางนะครับปู
เดี๋ยวต้องเมืองหลักฐานอยู่ เป็นหยังเต้ข่อยเฮ็ดอยู่นี่เพิ่นให้รอบครบรอบเพิ่นให้เป๊ะเป๊ะข่อยคิดนี่นี่ไปเบิ่งอันสถิติเด้อมันตามเป้าข่อยตามปี งวดของวันที่หนึ่งมกราหนึ่งห้าเก้าเจ้าเห็นบ่
ครับ
วันที่สิบเจ็ดคือกันเห็นบ่
ครับ
หนึ่งห้าเก้าเห็นบ่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นบ่
หนึ่งห้าเก้า
เออมันออกเก้าหาหนึ่งเก้าเห็นบ่
ครับมันออกหนึ่ง
มันจะเลขข่อยเลขข่อยมันเก้าห้าหนึ่ง แต่ผู้กับวัดจะถือในเลขที่เขาส่งก็ก็ก็จะถือ
อืม
แล้ว งวดนี้หนึ่ง หนึ่งกุมภา
ครับ
นี่นะ นี่มันเข่าข่อยข่อยเข่าข่อยสามศูนย์เด้สามศูนย์แปด
อืม อืมศูนย์แปด
ข้างล่างออกสามศูนย์ข่อยถือสามศูนย์อีก
เอาบอกว่าแม่นของปีกายนี่ก็แคมสลับกันอยู่ซื่อตัวนี้
ข่อยถือทุกงวดห่วยเพราะว่าเลขนี่พัดสิให้มาตรงกันเป๊ะโลด
อืม ครับบ่เกินนี้
เอาเจ้าเมืองแต่ปี ปีหกสี่มันออกเก้าศูนย์เจ็ดข่อยให้เก้าเจ็ดเด่นมันออกมันออกสามศูนย์เจ็ดเห็นบ่ถึงล่างถึงบนงวดสองก็ให้ศูนย์สามออกศูนย์สามปีหกสี่
ครับ ครับ
ปีหกปีหกห้าก็ให้สามศูนย์ออกสามศูนย์ แล้วงวดสองก็ให้เก้าเจ็ดออกเก้าเจ็ดงวดงวดที่สามก็ให้หกล้าน
อ้าวปูแล้วเบอร์โทรเดี๋ยวบัดนี้ปูเขียนให้แน่ครับพี่น้อง
ถึก
เอฟ ซี มึงในช่องเอาเขียนให้นี่
เออนี่แหละเบอร์ เบอร์
ครับพี่น้องปูอนุญาตบ่นี่
อนุญาตเป็นยัง
ปูสิมีพี่น้องโทรเข้ามายามปูหาปูหลายได้ปูอัน
เออ เจ้าเจ้าสองหนึ่ง ศูนย์แปดศูนย์สามเจ็ด
มืดแล้วพี่น้อง
เอานี่
อ่านี่เด้อเบอร์โทรเขียนเขียนนำเนี่ย ปู่ธุดงค์แหล่งใหม่ เพราะว่าเราจะเป็นแชบเพิ่นทอทงสระอุครับ
ปู ดง
ดองอคอกะลัน
นะ
คอควายกะลันครับเออแห่งแหล่งใหม่
แรง
ครับ หนึ่งใหม่ครับครับเพื่อพี่น้องเพิ่นแคบเพิ่นสิได้ฮู้ว่าเบอร์ผู้ใดสินะ
อืม
อ้าวเรื่องรายละเอียดเรื่องว่าค่ามีโชคมีหมานเดี๋ยวคันเกิดพี่น้องเพิ่นได้เบอร์โทรไปเพิ่นก็สิ
อืม เราโทรหาเอง
มาทางพี่ add ไลน์ได้นำบ่นี่ปูนเบอร์นี้
เออนั่นแหละ
นี่เบอร์ไลน์
เขาเออ
อ่าพี่น้องนะครับแคปหน้าจอได้
บอถ้าไผถือแล้วเขามาซื้อตัวที่ไล่ไปให้เลยยับให้ตัวเด็ดเลยมือสิอ้อกเนี่ย
โอ ครับ
เออเนี่ย
มือสองนี่สิมีย้ำอีกเทื่อนึงอีก
ย่ำ
ย้ำไหม
ย่ำตัวนี้เลยบอแทงบอต้องกลับคืองวดให้ให้ก็จะถือกันก็จะแค่ห้าพันเนี่ยถือสามแสนเนี่ย
อืม ครับหมายหมายความว่าสิย้ำให้แบบว่า
บ่บ่แม่นให้เลขไปแล้วจังแค่ตัวใดเนี่ยบ่ย่ำให้เขาเนี่ยจ้างแต่บ่
ครับ
จ้างก็บ่ได้
นะครับพี่น้องเฮา
จ้างบ่ได้เนื้อเนื้อแม่นบอกคนเฮาน่ะผู้เฮ็ดนี่ต้องย่ำ
ครับเอาปู
ตัวเดียวบ่ต้องกลับล่างคือล่างรถ
มื้อนี้เขียนให้ลูกให้หลานเนี่ยตัวใดนี่ เขียนแนวหมื้อนี้เลยนี่มื้อนี้ตัวตัวใหญ่เด้อปู
แต่ว่าข่อยมักนี่ยายนี่ ข่อยตั้งใจไว้แล้วเลขข่อยนี่
ครับตัวใหญ่ๆเลย มืดๆจังหน่อยเด้อครับคำพอดีเลย เอาตัวที่ปูเฮ็ดพิธีได้มื้อนี้แหละ
นี่ละมื้อนี่แหละ
ครับ
เก้าเจ็ดนี่แหละ
ครับ
ข้างล่างมันจะสักสามศูนย์นี่แหละ
อันนี้ตัดสองตัวเด้อพี่น้อง
มีแค่นี้
นี่สามตัวกะ สามตัวตัวไหนปูที่ปู
เอาแต่นี่เด้ตัว
ใส่สามตัว
นี่เด้ตัวก็เจ้า
ใส่แปะเข้าไปอ่า
ก็เจ้าก็หูอยู่ตัว
ครับผมนี่เด้อสามตัวพี่น้องนี่สามตัวปูให้ นี่พร้อมเบอร์โทรเลยพี่น้องแคปไว้แคปได้เด้อครับผมนะครับแคปได้แคปเลยนะครับสำหรับเบอร์โทร ปู่ธุดงค์แหล่งใหม่แปดเก้าเจ็ดสามศูนย์นะครับอ่าจะได้ครับเป็นแนวทางเนาะปูเนาะ แต่สถิติของปูนี่
เออ
เดินดีมากประมาณจักงวดละปูคันสิเว้าอีหลี
โอ้ยข่อยเฮ็ดมาจุดที่ขั้นนับข่อยว่านับละไอ้สองตัว นับแต่สามตัว สามตัวเขาสองงวดเลยเห็นบ่นี่แปดหาแปดศูนย์หาเห็นบ่
ครับ ท่านให้สะดวกนี่ให้พี่น้องแอดไลน์มาหรือว่าจังไดปูให้โทรหรือ
เออแต่เบอร์เขาเจ้ามีอยู่แล้วนี่เขาจะเออ
พี่น้องเพิ่นสิโทรมาถามข่าวถามข่าวเนาะ
แม่นนี่ถ้ามีโชคมีลาภแต่ผู้ใดอยากไล่แต่ยิ่งไป
ครับ
ส่งให้ส่วนโตเลยเนี่ย
อื
ไล่นี่
มอ้าวเดิน
อันนี้ให้ส่วนโตด้วยเนี่ย
ครับส่วนตัวโดยตรงเลยเบอร์นี้
เออค่าเลขออกเพราะว่ามันต้องมีหลักฐานต้องแจ้งต้องคุยกันต้องแจ้งยิ่งยิ่งยิ่งตัวเด็ดเด็ดคืองวดคือคืองวดจะออกก่อนเนี่ย
ครับ ครับ เอาเว้าความแม่นนี่ก็สิมีโอกาสที่ที่จะ
มันสิอธิษฐานก่อนเด้ภาวนาแล้วเพิ่นจะมาทวนให้เลย
โอ้ ก็คือว่าแปดเก้าเจ็ดกับศูนย์สามสามศูนย์นี่ก็ยังเป็นตัวเลขที่มาก่อนแต่บ่ทันสิ
ยังอยู่ข่อยต้องอธิษฐานดิว่าตัวใดกันแน่
ตัวใดสิฮ้อนตัวใดสิแห้ง
ตัว เออเด็ดเด็ดมาเลยตัวนั้นจะให้ยิงตัวเดียวจะข่อยตัวมันมันยังออกข้างล่างข้างบน
อื
ประเด็นเก้าเจ็ดปีปีหกสี่ออกเก้าเจ็ดล่างกันบ่
ม ครับ
ตัวเดียวว่าจะบอกแทงล่างเลยบนเกี่ยวกับบน
อืม
ออกทั้งบนศูนย์เจ็ด
ครับ
งวดสองควรจะให้ศูนย์สามตัวเดียวบนออกบนเลยเห็นบ่แต่มันให้สองตัวออกหกศูนย์สาม
ครับ อืม ครับ
เห็นบ่
โอ
มันบ่ต้องว่าว่าสิล่างสิบนบ่ยิงเลยบ่ต้องกลับไปบอก
้ ครับบ่ต้องกลับนำบ่ปู่
โอ้ยบ่ต้องกลับเลยนะเขาสั่นมันจะได้เงินเขาจะกล้าแทงว่ะ
เอาแสดงว่า
นี่ มันบ่ได้ฝันเด้นี่อันนี้เฮ็ดเอาเป็นโตเด้เด่นเด้นี่
เว้าความแม่นนี่ปู่นี่ก็พอแล้วเติบอยู่
โอ้ยมันบ่ได้เฮ็ดวิธีเด้นี่บ่แม่น
บ่หลายหางเนาะปู่เนาะบ่หลายหางเพราะว่า
ว้าย ที่ถือมาเนี่ยยิงตัวเดียวเลยล่างคือเนี่ยปูมันถือเป็นแสนมันเหมาหมดมันถือเกือบสองแสน
ครับอืม อ่า
เนี่ยปูถือเหมือนกันเห็นบ่ยิงมันเรียกตัวเดียวน่ะ
ปู่วัดเฮานี่ อืม
ไปไปหาหมอก็ได้ ตลาดมันบ่มีคือเก้าเจ็ดมันดัง
โอ้มันสิบ่ดังมัน
สั่นก็เสียหอมนึงพุ่นแหละ
สิบ่อั้นล่ะบ่ปู่
จากแล้วก็เพิ่งเห็นแล้วมื้อนี้จำสิอันบ่จำสิเจออาจารย์แน่ๆแหละ
อันนี้ก็คือปู่ให้วันที่ยี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าอันนี้นะครับปู่ให้ได้แต่เลขออก สองสาม มื้อนี่เด้อครับพี่น้อง
เออนี่ก็เฮ็ดหมดนอนผ่าน
ครับ ครับแต่วันที่วันที่เท่าใดปู่ปู่สิมาแบบว่าเฮ็ดเขาเมืองว่าตัวใดมันฮ้อนตัวใดมันแห้งตัวใดมันเป็นตามา
เออนี่แหละก็ต้องภาวนาก่อนเนี่ยบัดนี้อธิษฐานก่อนเนี่ยมันต้องมีกล่องขั้นสุดท้าย
ครับ ครับ ครับ
กล่องสุดท้ายคือนั่งภาวนาด้วยเพิ่นจะสิเฮ็ดนิมิตมาบอกเอง
อืม
นั่นแหละตัวนั้นเด่น
เสียวแปดเขา
แต่ว่าที่เฮายังสับสนว่ามันสิออกตัวใดน่ะ
ครับ สิมาตัวใดเด่นสิมาตัวใดบ่เด่น
แต่ว่าข่อยคิดว่าตัวนี้มันจะออกบอลเขายังอธิษฐานก่อน
ครับ
เขาว่าเสื้อคำอธิษฐานเพราะแพ้บุญทุกมือเดี๋ยวเขาจะสิมาย่ำให้เขาจะสิมาทานให้เขาพร้อมเนี่ยนี่แหละเขารดเลยเขาก็มาทานแล้ว
ครับ
เส้นขนมกินก่อนรด
เอา
เอาท่านข่อยบอกไปเลยบอกโยมท่านข้าข้าเจ้าจิตสบายข่อยเป็นแสนเป็นมัดมัดวะเห็นมา
เอา เว้า บอกคนแม่นี่สั่งก๋วยเตี๋ยวกินหาเลยนี่
ว้ายหาบอกเลยบ่แม่นบ่บ่แม่นบ่ไป น้ำมนต์อย่างเขาเห็นมาบ่มันบ่พาอันนี้อันนี้เขาเฮ็ดด้วยด้วยปาฏิหาริย์เลยแหละเห็นบ่
ปู่มีหยังสิฝากถึง เอฟ ซี ที่เพิ่นรับชมอยู่บ่
เออแต่ครั้งแรกนี่เสื้อบ่เสื้อแต่ให้ลองเมืองก่อน
ครับ
เออผู้ที่บ่มีทุนน่ะอย่าไปซื้อซื้อหลายหลวงพ่อแต่แค่
ครับ
มันมีโอกาสถือหลายเห็นไหม
ครับ
แต่ผู้บ่มีตังค์อย่าเพิ่งไปเสื้ออย่าคมโลมน่ะอันซื้อไปซื้อบ่ซื้อแต่อย่างน้อยแต่ซื้อตรงๆโลดเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวผู้ใดมีเบอร์เนี่ยเดี๋ยวสิไลน์มาสิมีไลน์เขาแล้วแต่สิเคลียร์ให้มือสุดท้ายขอให้ภาวนาก่อนคืนเนี่ย มันก็สิฮู้ตัวตัวใดสิยิงให้วัดเดียวล่างขึ้นล่างบนคือบนโลด
อืม เอา
ตอนนี้มันตอบบ่บ่ทันได้ว่าสิล่างหรือสิบน
ครับ
ให้ยิงตัวเดียวเลยน่ะ
ครับ
บ่ต้องกลับจังซี่น่ะ
โอ้ให้ตัวเดียวแข็งๆเลย
เออคืองวดเก้าเจ็ดเห็นบ่ข่อยเฮ็ดเจ้าเมืองหั่นข่อยให้เด่นเก้าเจ็ดล่าง
ครับ
ศูนย์เจ็ดล่างจังซี่เห็นบ่ข่อยซื้อตัวเดียวนั่นน่ะ
อ่า
บ่ต้องกลับเดี๋ยวข่อยยังบ่ได้ภาวนานี่ข่อยยังบ่ฮู้ ข่อยต้องผ่านให้มันให้มันผ่านสามมื้อก่อนแล้วเพิ่นจะสิมาบอกอีกทีหนึง ตรงแม่ตะเคียนเพิ่น เอ้าข่อยข่อยจะสิไป
อ่ะนะครับผมท่านผู้ชมเด้อปู่เพิ่นก็จะเข้าไปสวดมนต์ในงานเฮียนดีในบ้านนะครับแอดมินก็จะขออนุญาตนะครับ ปู่เดินทางต่อก่อนเพราะว่าแอดมินก็เดินทางมาไกลกันนะครับ
อืม
สำหรับมื้อนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางช่องนะครับจะได้กลับเป็นแนวทางเด้อนะครับ ปู่นัดแล้วนะครับใกล้วันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่มีเบอร์โทรก็สามารถ
เขาไล่เนี่ยเดี๋ยวเพิ่นสิไล่ให้รอดผู้ใดเข้ามา
add ไลน์นะครับ เน้นเน้นไลน์เด้อพี่น้องเน้นเน้นพิมพ์ไปที่ไลน์นะครับเพราะว่าปู่ลางเทียเพิ่นก็บ่สะดวกคุยเนาะลางเทียก็ติดภารกิจนะครับ
แม่นมีมีไล่เคลียร์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยแหละ
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมดสองขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ เอฟ ซี เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ แล้วก็จะมีนะคะกาแฟรูมเนาะค่ะ อันนี้แอดก็ดื่มนะคะดื่มทุกวันเนาะค่ะขาดบ่ได้นะคะถ้าเมื่อใดแอดบ่ได้ กินกาแฟนะคะแอดจะปวดหัวเนาะค่ะ ก็คือตื่นเช้ามานะคะต้องได้กินกาแฟแอดก็กินตัวนี้นะคะจะคุมหิวด้วยนะคะสำหรับท่านไหนเนาะค่ะอยากนะคะ อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ลดหน้าท้องเนาะค่ะนี่ค่ะ กาแฟตัวนี้เลยนะคะรูมนะคะ